กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมลงพื้นที่การพัฒนาสร้างห้องอบระบบลมร้อนสำหรับถุงมือผ้าเคลือบน้ำยางธรรมชาติณจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนจัดงานอาหารปลอดภัยฉายรังสีปลอดโรคหวังยกระดับการรับรู้และเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอาหารฉายรังสี นักวิจัยร่วมพัฒนานวัตกรรมหน้ากากผ้านาโนกันไรฝุ่นสามารถกรองฝุ่นและละอองฝอยจากเสมหะขนาดเล็กสามารถซักล้างได้ป้องกันการซึมผ่านของเหลวและสามารถใช้ซ้ำได้ถึง สามสิบ ครั้ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Most News นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทั้งในและต่างประเทศร่วมกับภาคีเครือข่ายอีกหลากหลายภายใต้การทำงานของทางรัฐบาลนะครับ
ค่ะซึ่งวันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะดิฉันณัฐวิรนุกิติพรค่ะ
และผมคุมอรินทร์นะครับวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเรื่องของยางพาราบางช่วงวิกฤตการณ์นั้นก็ทำให้เกิดการล้นตลาดขึ้นมาได้
ค่ะ
วันนี้นำมาเป็นถุงมือและมีความคืบหน้าเรื่องของการลงไปพัฒนาห้องอบระบบลมร้อนซึ่งมีส่วนช่วยที่ทำให้ถุงมือที่มาจากยางพารานั้นมีคุณภาพได้ด้วยนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของนักวิจัยที่ได้มีการร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะคะในการมีการสานต่อกันในเรื่องของการทำหน้ากากอนามัยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีการขาดแคลนกันเป็นจำนวนมากสำหรับหน้ากากนาโนซึ่งสามารถใช้ซ้ำได้ถึง
ครับ ครับ
สามสิบ ครั้งด้วยกันค่ะ
ครับช่วงแรกนี้เราไปที่ภารกิจของทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับซึ่งได้ลงพื้นที่การพัฒนาสร้างห้องอบระบบลมร้อนสำหรับการผลิตถุงมือผ้าเคลือบน้ำยางธรรมชาติที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยนางวนิดาบุญนาคค้าผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ลงพื้นที่ร่วมกับทีมวิจัยงานพัฒนาเครื่องจักรกลศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเพื่อติดตามการดำเนินงานการพัฒนาสร้างห้องอบระบบลมร้อนนะครับสำหรับถุงมือผ้าเคลือบน้ำยางธรรมชาติณวิสาหกิจชุมชนชาวสวนยางบ้านในสวนตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยกลุ่มชาวสวนยางบ้านในสวนนะครับเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการสร้างผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากน้ำยางพาราสดในท้องถิ่น โดยได้นำมาแปรรูปเป็นถุงมือผ้าเคลือบยางพารา และส่งขายต่อให้กลุ่มลูกค้าภาคการเกษตรและภาคการก่อสร้าง ซึ่งมีคุณสมบัติที่สามารถปกป้องการลื่น การบาดเฉือน ป้องกันการสัมผัสกับสารเคมี ป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตและกันความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดด้านเครื่องจักรอุปกรณ์จึงทำให้เกิดปัญหาในการผลิตครับ ทีมวิจัยงานพัฒนาเครื่องจักรกล เอ็ม เทค จึงได้พัฒนาสร้างห้องอบระบบลมร้อนสำหรับถุงผ้าเคลือบน้ำยางธรรมชาติ ภายใต้โครงการพัฒนาสร้างเครื่องจักรต้นแบบด้วยกระบวนการทางวิศวกรรม เพื่อการสร้างสรรค์คุณค่า ที่ดำเนินการโดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำหรับการทำงานของห้องอบระบบลมร้อนนะครับที่พัฒนาขึ้นโดย เอ็ม เทค นั้นก็จะสามารถทำงานเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งรอบ สามารถบรรจุถุงมือได้เฉลี่ย สามร้อยห้าสิบ คู่ ซึ่งเมื่อประเมินด้วยจำนวนชั่วโมงการทำงานที่เทียบเท่ากับเตาอบรุ่นแรกกำลังการผลิตเพิ่มสูงขึ้นกว่า สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้นทุนการผลิตนั้นก็ลดลงนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในการเปรียบเทียบกับเตาอบที่เป็นการประยุกต์ใช้เตาอบลดความชื้น เมื่อประเมินที่จำนวนชั่วโมงการทำงานเทียบเท่ากันกำลังการผลิตของเตาจะมีมากกว่าถึง หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้นทุนการผลิตนั้นลดลงนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับใกล้เคียงกับการเปรียบเทียบกับเตาอบรุ่นแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นความโชคดีของชาวสวนยางเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับที่วันนี้จะได้มีโอกาสพัฒนาเรื่องของถุงมือผ้านะครับผ่านระบบลมร้อนที่มีคุณภาพนะครับโดย เอ็ม เทค นะครับ
ค่ะมาติดตามอีกหนึ่งการดำเนินงานภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะโดยสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสทนนะคะได้มีการจัดมหกรรมอาหารปลอดภัยภายใต้ชื่องาน Safe Food Good Life อาหารปลอดภัยฉายรังสีปลอดโลกซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการจัดขึ้นเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะและการจัดงานในครั้งนี้นะคะเพื่อช่วยยกระดับรับรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารที่ฉายรังสีซึ่งส่วนใหญ่แล้วประชาชนยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากความจริงค่ะ
ครับ
รองศาสตราจารย์ดรธวัชชัยอ่อนจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนได้เปิดเผยว่าปัจจุบันข้อมูลการฉายรังสียังถูกรับรู้ในวงแคบค่ะซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบถึงข้อมูลอาหารฉายรังสีหรือหากรับรู้ก็อาจจะเป็นการรับรู้แบบผิดๆว่าอาหารที่ฉายรังสีคืออาหารที่มีการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการที่มาใช้บริการฉายรังสีเองก็ไม่อยากจะบอกผู้บริโภคนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของตนเองนั้นผ่านการฉายรังสีมาก่อนเพราะว่าอาจจะกังวลและมีความเข้าใจผิดของผู้บริโภคและอาจจะส่งผลกระทบต่อยอดขายสินค้าทำให้ปัจจุบันนะคะอาหารฉายรังสี ยังไม่เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับเท่าที่ควร อีกทั้งผู้ประกอบการอาหารอีกหลายจำนวนนะคะยังไม่รู้จักและเข้าใจว่ากระบวนการฉายรังสีของอาหารนั้น สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์ปลอดเชื้อ ดังนั้นแล้วการฉายรังสีอาหารในผลิตภัณฑ์ที่คนไทยบริโภคจึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายเท่าที่ควรนั่นเองค่ะทั้งนี้จากปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะทำให้การรับประทานอาหารที่ปลอดภัยเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ โดยอาหารฉายรังสีจึงเป็นตัวเลือกหนึ่งในการบริโภค ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการธุรกิจอาหารก็ควรที่จะคำนึงถึงสุขภาพของผู้บริโภคเป็นสำคัญด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการจำหน่ายอาหารฉายรังสีให้มีความหลากหลายกว่าที่เป็นอยู่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนชาวไทยค่ะ ซึ่งนอกจากมีการจัดนิทรรศการและให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการฉายรังสีในอาหารแล้วนะคะ การจัดงานในครั้งนี้ก็ถือว่ามีกิจกรรมพูดคุยจากนักวิชาการนะคะ รวมถึงตัวแทนผู้บริโภคเกี่ยวกับประสบการณ์ด้านอาหารฉายรังสี เพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชนในประเด็นดังกล่าวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะสร้างความรับรู้ให้กับประชาชน เพราะว่าปัจจุบันนี้ประชาชนยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าอาหารที่ฉายรังสีนั้นอาจจะเป็นอาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อความปลอดภัยสำหรับอาหารในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับมาที่เรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมอย่างเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้แต่เรื่องของปัญหาฝุ่นละอองนะครับในยุคนี้เป็นยุคแห่งการป้องกันฉะนั้นเรื่องของหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าไม่เพียงพอวันนี้หนึ่งในแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับโดยทางนักวิจัยร่วมกันพัฒนานวัตกรรมหน้ากากผ้านาโนกันไรฝุ่นนะครับซึ่งหน้ากากประเภทนี้สามารถป้องกันได้ทั้งฝุ่นละอองและละอองฝอยจากเสมหะในระดับที่เล็กนะครับประมาณ
ค่ะ
สองจุดห้า ถึง ห้า ไมครอนนะครับซึ่งนอกจากนี้ยังสามารถซักล้างได้ป้องกันการซึมผ่านของเหลวและสามารถเอาไปซักและสามารถใช้ซ้ำได้ถึง สามสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนและหน่วยงานพันธมิตรนะครับได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์โดยการสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมวิจัยและพัฒนานวัตกรรมหน้ากากผ้านาโนกันไรฝุ่นเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า โดยนวัตกรรมหน้ากากผ้านาโนกันไรฝุ่นเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นี้นะครับจะเป็นหน้ากากที่มีโครงสร้างถึง สาม ชั้นด้วยกันสามารถกรองฝุ่นและละอองฝอยจากเสมหะขนาดเล็กได้ถึงระดับ สองจุดห้า ถึง ห้า ไมครอนได้สามารถซักล้างได้ครับซึ่งก็จะมีคุณภาพมาตรฐานผ่านการทดสอบจากห้องปฏิบัติการที่น่าเชื่อถือและยังสามารถป้องกันการซึมผ่านของเหลวที่ใช้ผลการทดสอบโดยการหยดน้ำลงบนพื้นผิวผ้ากรองไรฝุ่นที่เคลือบด้วยสารนาโนพบลักษณะน้ำนั้นจะกลิ้งบนใบบัวนะครับโดยที่น้ำไม่ซึมไปในเนื้อผ้าและที่สำคัญก็คือว่าสามารถซักซ้ำได้ถึง สามสิบ ครั้งด้วยกัน ซึ่งการส่งมอบระยะแรกคุณผู้ชมครับจะสามารถส่งมอบได้ไม่เกิน เจ็ดพัน ชิ้น ภายใต้การบรรจุภัณฑ์ฆ่าเชื้อให้กับโรงพยาบาลหลักๆก่อน ส่วนการขยายผลต่อไปนั้นจะระดมทุนโดยอาศัยกลไกของ crowdfunding ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับให้โรงงานที่ได้มาตรฐานรับดำเนินการผลิตขยายผลให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ และดำเนินการให้ถึงมือประชาชนโดยทั่วไปเป็นจำนวนหลักหมื่นถึงว่าหลักแสนชิ้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผลการระดมทุนและกำลังการผลิตของโรงงานนะครับ ซึ่งเราก็เชื่อว่าหากมีการทดสอบและก็การวิจัยอย่างแน่ชัดแล้วว่าสามารถผลิตได้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้เพียงแค่มีการระดมทุนหรือว่าได้งบประมาณมาก็แจกจ่ายได้ถึงมือประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวผลการวิจัยรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจกับช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ เมซี่ Around the World พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวการดำเนินงานของทางประเทศจีนที่มีการเปิดอาสาสมัครในการทดลองวัคซีน เก้า ตัวด้วยกันนะคะเพื่อสู้กับโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งวัคซีนทั้ง เก้า ตัวนี้นะคะถูกคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์กว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งคาดว่ากระบวนการทดลองนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาราวๆ หก เดือนด้วยกันรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากช่วงนี้ค่ะ
ครับ
เว็บไซต์ South China Morning Post ได้รายงานศูนย์วิจัย แคนซิโนไบโอโลจิก ในเทศบาลนครเทียนจินประเทศจีน ที่ร่วมมือกับสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารของจีน ได้ประกาศเปิดรับสมัครอาสาสมัครจำนวนมาก เพื่อเข้าร่วมกระบวนการทดลองและผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา หก เดือนโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคมณฑลหูเป่ยได้เปิดเผยว่า วัคซีนที่จะนำมาใช้ทดลองนั้นไม่มีสารติดเชื้อ ทำให้มีความปลอดภัยสูงมาก ศูนย์วิจัยแคนซิโนไบโอโลจิกได้ใช้เทคโนโลยีนำเอากรดไลโบนิวคลีอิก หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาใช้คัดลอกรหัสพันธุกรรมของไวรัส แทนที่การใช้ไวรัสตัวจริง โดยวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั้นถูกพัฒนาและวิจัยร่วมกันจากหลายหน่วยงาน ได้แก่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งประเทศจีน มหาวิทยาลัยถงจี้ และศูนย์วิจัยสเตอร์มินาเซี่ยงไฮ้ในปัจจุบัน ซึ่งวัคซีนยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในมนุษย์แต่ผ่านการทดสอบในสัตว์มาเรียบร้อยแล้ว หวังจุนจือผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ชีวภาพ และนักวิชาการจากสถาบันวิทยาศาสตร์ของจีนได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ศูนย์วิจัยแคนซิโนไบโอโลจิก และสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร กำลังเดินหน้าผลิตวัคซีนถึง เก้า ตัว โดยทั้งหมดผ่านการทดลองในเบื้องต้นมาแล้ว และจะเข้าสู่กระบวนการทดลองทางคลินิกกับมนุษย์ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ สำหรับอาสาสมัครที่จะเข้าร่วมโครงการทดลองวัคซีนจะต้องมีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี และไม่เคยมีประวัติเป็นผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มาก่อน แต่ทั้งนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าทางศูนย์วิจัยต้องการอาสาสมัครจำนวนกี่คน นายสีจิ้นผิงผู้นำประเทศจีนได้มีการประกาศระหว่างการตรวจเยี่ยมสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาว่าต้องการให้นักวิทยาศาสตร์จีนเร่งกระบวนการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งในส่วนนี้หวังจุนจือกล่าวว่าการผลิตวัคซีนของจีนนับว่าเร็วกว่าประเทศอื่นและนับได้ว่าก้าวหน้ามากที่สุดในโลก สำหรับการผลิตวัคซีน เก้า ตัวนี้นับว่าเป็นงานที่ใหญ่มาก โดยศูนย์วิจัยได้ใช้นักวิทยาศาสตร์ประมาณ หนึ่งพัน คน ในการระดมสมองคิดค้นและพัฒนาวัคซีน โดยวัคซีนทั้ง เก้า ตัวนี้จะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท รวมทั้งวัคซีนชนิดเชื้อตาย วัคซีนชนิดเชื้อเป็น และวัคซีนพันธุกรรม ก่อนที่จะเริ่มนำมาทดลองนั้น วัคซีนทุกตัวจะต้องผ่านการผลิตตามกฎระเบียบและมาตรฐานทางเทคโนโลยีอย่างเคร่งครัด รวมทั้งต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับขององค์การอนามัยโลกด้วย
แต่ว่าเป็นความพยายามนะครับไม่เพียงแค่จีนเท่านั้นยังคงมีอีกหลายประเทศที่เป็นภาคีเครือข่ายในการพยายามหาตัวยาหรือวัคซีนในการทั้งป้องกันและก็รักษาโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าพบกันใหม่ในช่วงของ Messi Insight ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Messi Insight นะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเราคุณผู้ชมได้ติดตามอยู่นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรตามทีมข่าว Most News ไปได้เลยค่ะ หากพูดถึงปัจจัยที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญสำหรับเกษตรกรนั่นก็คือเรื่องของความชื้น โดยเฉพาะในข้าวหรือพืชผลทางการเกษตรอื่นๆ ที่ต้องใช้ตัวชี้วัดความชื้นเป็นปัจจัยในการกำหนดมาตรฐาน จากปัญหาดังกล่าวนี้จึงทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่าเครื่องอบแห้งแบบถังทรงกระบอกหมุนด้วยระบบรังสีอินฟราเรดร่วมกับลมร้อนปล่อยทิ้ง อีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะช่วยลดความชื้นเพื่อเกษตรกร
เครื่องอบแห้ง ทรงกระบอกหมุนครับเพราะว่าการอบแห้งในลักษณะนี้จะเป็นการอบแห้งแนวยาวครับเราใส่ตัววัตถุจะเป็น เมล็ดพันธุ์ทางการเกษตรหรือว่าจะเป็นวัตถุอะไรที่ต้องการให้ลดความชื้นเนี่ยมันสามารถที่จะลดความชื้นได้มันจะใส่ในลักษณะ จากทางด้านหน้าแล้วก็ออกทางด้านหลังแล้วก็วัตถุที่ออกมาเนี่ยก็จะลดความชื้นด้วยการจัดการเรื่องของรังสีอินฟราเรดและจัดการลมร้อนอันนี้คือหลักการในเบื้องต้นแต่ว่าตัวนวัตกรรมนี้ครับเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนอาทิตย์จักรกลกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งเป็นลักษณะของการถ่ายทอดเทคโนโลยี ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีหน่วยงานที่เขาจะ เข้าไปดูปัญหาของทางชุมชนจากการที่เราได้พูดคุยกับทางนักวิจัยเราก็พบว่าตัวนวัตกรรมตัวนี้เกิดจากการที่ทางนักวิจัยได้เข้าไปช่วยชุมชนในเรื่องของการทำเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและไม่ซับซ้อนครับวิธีการทำงานก็คือเราจะมีตัว conveyor ในการที่จะรับเมล็ดพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดข้าวฟ่างครับที่เป็นเมล็ดเนี่ย feed ขึ้นไปที่ตัว ตัวด้านบนของตัวถังแนวแนวยาวนะครับตัวถังเนี่ยเราจัดการความร้อนไว้ ด้านในของถังจะมีหลอดอินฟราเรดซึ่งมีคลื่นความร้อน อย่างที่เราต้องการไว้กำหนดไว้อย่างที่เราต้องการเราเปิดเชื้อเพลิงก็ใช้เพียงแต่เรื่องของแก๊ส แอล พี จี ที่ใช้ตามบ้านเรือนนะครับ ไฟฟ้าก็สามารถใช้ไฟบ้านได้หรือถ้าเกิดว่าในพื้นที่ที่ไม่มีไฟบ้านเราก็มีตัว generator ตัวปั่นไฟเพิ่มเข้าไปได้ครับเมื่อเมล็ดพันธุ์เข้าไปในถัง หมุนทรงกลมนี้แล้วถังมันก็จะลำเลียงตัวเมล็ดพันธุ์ด้วยการหมุนออกไปคล้ายๆเป็น conveyor แล้วก็ผ่านมาถึงทางด้านหลังไอ้การที่เราผ่านความร้อนแล้วก็ผ่านลมร้อนออกมามันจะทำให้สามารถลดความชื้นได้ยกตัวอย่างข้าวที่เรานำมาลดความชื้นเนี่ยมันสามารถลดความชื้นได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตได้ถึงห้าร้อย กิโลต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ยเขาสามารถ ทำได้ถึง สี่ถึงห้า ตันต่อต่อการทำงาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงเอาเครื่องนี้ไปใช้กับทางชุมชนที่เขาตั้งใจในการทำ ข้าวยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ ทำข้าวอินทรีย์ซึ่งการทำข้าวอินทรีย์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ของข้าวจะได้ไม่เยอะมากในการที่จะนำ ปริมาณข้าวที่ไม่เยอะมากแต่เป็นข้าวไร้สารพิษไร้สารเคมีเนี่ยเอาไปขายกับข้าวทั่วๆไปราคาของเขาก็จะโดนกดราคาลงไปเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถใช้เครื่องนี้ในการลดความชื้นและต่อเนื่องเรื่องของการสีข้าวแล้วก็เรื่องของการแพ็กเกจให้ออกมาเป็นข้าวสารอินทรีย์ได้ ตรงจุดนี้จะสามารถช่วยชาวบ้านได้หรือช่วยชุมชนที่เขาทำเรื่องของข้าวอินทรีย์ได้อย่างอย่าง มหาศาลทีเดียว
เครื่องอบแห้งแบบถังทรงกระบอกหมุนนวัตกรรมสำหรับลดความชื้นในข้าวและพืชผลทางการเกษตร ปัจจุบันได้มีการนำไปใช้ในชุมชนแล้วกว่า ยี่สิบ ชุมชน ในกว่า ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งนอกจากจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในหลายพื้นที่แล้ว เครื่องอบแห้งแบบถังทรงกระบอกหมุนนี้ยังได้รับรางวัลการันตีคุณภาพหลายรางวัลจากหลายหน่วยงานอาทิรางวัลเกียรติคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รางวัลชนะเลิศประเภทนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ จากสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นต้น ทั้งนี้ในอนาคตยังคงมีการต่อยอดการนำไปใช้งานให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น และจะเพิ่มฟังก์ชันให้สามารถตอบโจทย์กับปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะในชุมชนที่ประสบปัญหาเรื่องของความชื้น เพื่อสร้างมูลค่าให้กับข้าว และพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรไทยขอบคุณเรื่องราวดีๆจากทีมข่าว Most News ด้วยนะคะ
ครับไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับไทยนี้ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีและผลการวิจัยต่างๆนะครับติดตามจากทีมข่าว Most News ของเราในช่วงนี้นะครับ
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะนี้ เราจะเห็นว่ามีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อช่วยลดปัญหาการแพร่ระบาด และแจ้งเตือนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้พัฒนา สอง แพลตฟอร์มดิจิทัลที่มีชื่อว่า ดี ดี ซี Care และ Traffy Fondue เพื่อลดความตื่นตระหนกของคนในสังคม สร้างความเชื่อมั่น และเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านการแพทย์ ทั้งในส่วนของการติดตามและตรวจสอบกลุ่มเสี่ยง
ในภาวะวิกฤตที่โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ระบาดเยอะๆนะคะ ทางสวทช ในสังกัดของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ได้ร่วมมือกับทางกรมควบคุมโรคนะคะ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขทำงานเรารับ requirement ในการทำระบบตัว ดี ดี ซี Care นะคะ เพื่อที่จะติดตามใช้ในการติดตามผู้ที่ต้องกักตัวค่ะ ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะที่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน เราพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ร่วมกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานตอนนี้มีเริ่มใช้งานที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะเมื่อเราไปโรงพยาบาลนะคะแล้วตรวจแล้วแยกแยกออกเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือตรวจแล้วพบว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่มีความเสี่ยงที่อาจจะติดได้ควรควรกักตัว สิบสี่ วันก็ควรจะลงแอปพลิเคชันนี้นะคะซึ่งวิธีการลงมีสองวิธีนะคะก็ถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยพยาบาลจะให้ คิว อาร์ code เราก็ส่อง คิว อาร์ code เราก็ลงแอปพลิเคชันไปเลยแล้วก็ทุกๆวันก็ให้เข้าไปกรอกว่าอาการเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็จะมีระบบที่ประเมินผลให้ว่าอาการของคุณในวันนี้ดีขึ้นหรือแย่ลงนะคะแย่ลงมากไหมถ้ามากเนี่ยทางกรมควบคุมโรคที่ดูข้อมูลอยู่เขาก็จะติดต่อมานะคะกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วพบว่า positive คือติดเชื้อนะคะผู้ที่มีความเสี่ยงก็คือผู้ที่อยู่รอบๆคนนี้ที่มีที่ติดต่ออาจจะอยู่บ้านเดียวกันทำงานร่วมกันนะคะบุคคลเหล่านี้ค่ะก็จะ ได้รับ เอส เอ็ม เอส ในการที่จะบอกว่าคุณเป็นผู้มีความเสี่ยงนะที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นให้คุณลง ดี ดี ซี Care นะคะ
ส่วนของข้อมูลทั้งหมดที่ผู้ใช้งานกรอกเข้าไปใน ดี ดี ซี Care จะถูกเก็บไว้เป็นความลับของทางหน่วยงานทางสาธารณสุข หากเป็นข้อมูลของจังหวัดทางผู้นำของจังหวัดจะเป็นผู้เก็บข้อมูลเอาไว้ นอกจากนั้นกรมควบคุมโรคจะทำหน้าที่ดูแล โดยมีเพียงแค่หน่วยงานภายใต้กระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลเหล่านี้ได้ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ทั้งนี้ผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชัน ดี ดี ซี Care จะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เท่านั้น
ก็คือเราจะไม่ได้ให้คนทั่วไป คือถ้าโหลดมาปุ๊บหน้าแรกที่เจอหน้า login ก็คือจะมีคนสงสัยว่าอ้าวเราจะสมัครยังไงไม่มีหน้าให้สมัครก็คือไม่ได้ให้คนทั่วไปสมัครเพราะว่าเราต้องการคัดกรองข้อมูลที่มาจากกลุ่มเสี่ยงจริงๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังกลุ่มนี้คือถ้ามีข้อมูลใครก็ได้กรอกเข้ามาอันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อาจจะต้องใช้เวลาในการคัดกรองตรงนั้นก็อาจจะเป็นหน้าที่ของแอปพลิเคชันอื่นที่ทำงานตรงนี้ไปแต่อันนี้เราเจาะเฉพาะกลุ่มที่จะต้องมีการกักตัวสิบสี่วันนะคะ
สำหรับ ดี ดี ซี Care จะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะเข้ามาช่วยบุคลากรทางการแพทย์คัดกรองผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีคำแนะนำต่างๆภายในแอปพลิเคชัน รวมถึงการเข้าถึงตำแหน่ง location ของกลุ่มเสี่ยง เพื่อควบคุมและดูแลอย่างทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ทั้งนี้ผู้ใช้งานจะต้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม หากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยง จะต้องใช้แอปพลิเคชันอย่างเคร่งครัด กักตัวเองไม่ให้เป็นผู้แพร่เชื้อ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจสอบและเข้าถึงและเพื่อร่วมกันลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ลดน้อยลงมากที่สุด
ขอบคุณทีมข่าว Most News ของเราด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดกับ Most News ของเราในวันนี้คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับเราได้ในครั้งต่อไปนะครับช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมข่าวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ